เคยสงสัยกันไหมครับว่าต้องกระโดดกี่ครั้งถึงจะหิว
D C more verses, make a wish for a purpose, purpose to.
ทุกคนครับ เคยสงสัยกันใช่ไหมครับว่าในเกม Minecraft เนี่ย ถ้าเราโดดกี่ครั้งเราถึงจะหิวใช่ไหม ทุกคนเคยสงสัยใช่ไหม ใช่ ในวันนี้นะครับผม เราจึงจะมาทำการทดลองให้ทุกคนเอง ซึ่งผมได้ทำการเขียนปลั๊กอินทำให้สามารถนับการกระโดดของเราได้นะครับผมว่าเรากระโดดไปกี่รอบแล้วนะ สมมติว่าเรากระโดดหนึ่งรอบใช่ไหม อ่ามันจะขึ้นมาหนึ่งครั้งอย่างนี้ อะไรประมาณนี้ ซึ่งเพื่อความแม่นยำนะผม เราจะทำการกระโดดลงไปอ่าหาน้องหมูข้างล่างก่อนนะผม เพื่อที่เราจะได้หลอดอาหารแบบที่ยังไม่ลดนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าเราจะกระโดดทั้งหมดกี่รอบ ซึ่งถ้าที่ผมเดาไว้นะผมก็น่าจะประมาณ น่าจะประมาณสักสองร้อยรอบนะผม หลอดอาหารของเราถึงจะหมดเกลี้ยงแบบไม่เหลือเลยนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยว่าเราจะต้องกระโดดสักกี่รอบนะครับโอเคครับทุกคน ผมว่าสองร้อยรอบ <laughs> น่าจะไม่หมดแล้ว ทั้งวันอะโอเคทุกคน เราถึงสองร้อยรอบแล้ว แต่ว่าแป๊บนึงนะ ทุกคนครับ ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้คือว่าเกม Minecraft นะผม มันจะมีทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกัน จะมีโหมด Peaceful Easy Normal แล้วก็ Hard โดยที่โหมด Peaceful เนี่ย ไม่ว่าเราจะทำยังไงก็ตามนะผม หลอดอาหารเรามันจะไม่ลดนะครับผม และตอนนี้นะครับผม ผมอยู่ในโหมด Peaceful โอเคครับ ไม่เป็นไรทุกคน เราเริ่มใหม่ได้ จริงๆโอเคครับทุกคน หลังจากที่ผมโดดไปได้สักพักหนึ่งนะครับผม ผมก็ได้ค้นพบว่าถ้าเราโดดอยู่เฉยๆกับที่นะ หลอดอาหารของเรามันจะไม่ลดนะครับผม โดยวิธีแก้ก็คือผมจะกระโดดแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วย แต่เป็นกระโดดที่แบบว่าผมไม่ได้วิ่งนะ แต่แบบกระโดดแบบธรรมดา โอเค เริ่มใหม่แล้วสินะ ไม่เป็นไรทุกคน เราจะอยู่ด้วยกัน ใช่ไหม ใช่ โอเค เกือบตก เกือบตก โอเคครับทุกคน หลังจากที่ผมกระโดดมาสักพักหนึ่ง ผมก็ได้ค้นพบอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าเราจะกระโดดเคลื่อนไหวไปยังไงก็ตามนะครับผม อาหารของเราจะไม่ลดนะครับผม แต่ว่าถ้าเรากระโดดแล้วเราวิ่งไปด้วยอย่างนี้ อาหารเรามันจะลด แปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่าผมต้องเริ่มใหม่ไงล่ะ ทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้หลอดอาหารเราเหลือสามหลอดแล้วนะครับผม ตอนที่สามร้อยห้าสิบสาม ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเรากระโดดอยู่เงี้ย มันจะลดไปได้มากกว่านี้ไหม เอาเป็นว่าเราลองดูกันดีกว่า ข้อสรุปของคลิปนี้ก็คือ เราต้องกระโดดประมาณ สามร้อยห้าสิบสาม รอบ จนกว่าอาหารเราจะเหลือสามหลอด ซึ่งเราไม่สามารถทำให้มันลดต่อไปมากกว่านี้ได้แล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผม ไปกระโดดที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากกระโดดนะครับ แล้วเจอกัน พูดเหมือนก๊อปมาอย่างนี้มันจะแบบจะโดนด่าว่าก๊อปไหมวะ โดนหรอกมั้ง หรือว่าโดน หรือว่าไม่โดน เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย